ทุกคนครับ เคยสังเกตกันไหมครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่พันกันยุ่งเหยิงที่สุดในโลก เส้นด้ายที่หลอดตก สายหูฟังในกระเป๋า ไม่ใช่ครับ สำหรับคนยุค เก้าสิบ แบบผมคำตอบเดียวในใจเลยคือเทปคาสเซ็ต เฮ้ย ฮะอะไรนะ ช่องนี้คือช่อง ฮะอะไรนะ ที่จะมาตั้งคำถามกับเรื่องรอบตัวที่เรามองข้ามไป แต่บางทีคำตอบมันก็ทำให้เราต้องอุทานออกมา วันนี้จะพาไปล้วงลึกถึงปริศนาเทปคาสเซ็ตพันกันครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีเหตุผล ผมมีเทปม้วนหนึ่งครับ เป็น mixtape ที่อัดเพลงสมัยเรียนไว้ เป็นเทปที่รักที่สุดในชีวิต วันหนึ่งหยิบมาเปิด แต่จู่ๆเครื่องเล่นก็หยุดนิ่ง แล้วผมก็เห็นม้วนเทปมันไม่หมุน ผมก็กรอไปกรอมา สุดท้ายเทปก็พันกัน ผมนี่นั่งมองมันตาปริบๆ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรก นี่มันเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยแล้ว ทำไม ทำไมต้องเป็นม้วนนี้ ตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเครื่องเล่นที่เก่า หรือเทปมันหมดอายุ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ฮะ อะไรนะ ผมก็ลองหาวิธีแก้ครับ ใครทันบ้าง เอาดินสอจิ้มเข้าไปในรูเทป แล้วหมุน หมุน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  จนกว่ามันจะตึง เฮ้ย ใครคิดวะ มันใช้ได้จริง ผมก็นั่งหมุนครับ หมุนไปก็คิดไป ทำไมชีวิตคนเราต้องมานั่งหมุนเทปด้วยดินสอวะ มันจะมีอะไรที่พิสดารไปกว่านี้อีกไหม ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ ค่อยๆ คลี่มันออกทีละเส้น ทีละเส้น ทีละเส้น จนผมเริ่มรู้สึกว่า นี่มันไม่ปกติแล้ว วันนั้นผมรู้สึกเหมือนกำลังแข่งกับเวลา ผมต้องฟังเพลงนี้ให้ได้ก่อนเที่ยงคืน ไม่รู้ทำไม มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ยิ่งผมตั้งใจจะคลี่มันให้เรียบร้อยเท่าไหร่ มันก็ยิ่งพันกันมากขึ้นเท่านั้น เหมือนมีใครบางคนกำลังแกล้งผมอยู่ ผมเริ่มหงุดหงิด ผมเริ่มโมโห ผมเริ่มตะโกนใส่เทป ว่า มึงเป็นอะไรของมึงวะ ฮะ อะไรนะ